สวัสดียามเย็นที่เดนมาร์กค่ะ ทุกคน ดอกไม้สวยไหมคะ สีสวยนะ กำลังตุมๆค่ะกำลังจะออก นี่ที่สวนนะคะ เห็นไหมคะ สวย ดอกไม้สวย สวยนะคะ เห็นไหม สวยมาก มางานนะคะ มางานบ้านสวนสวยไหมคะ ดอกนี้ ว้าว สุดยอดเลย so beautiful สวยมากค่ะ กุหลาบกำลังแตกนะคะกำลังแตกยอด เดี๋ยวดูหน้าร้อน จะสวยขนาดไหน โอ้โห อากาศเย็นค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวก็หนาว ยังหนาวอยู่นะคะ สวยไหมคะ ทิวลิปค่ะ ทิวลิป ทิวลิป สีนี้สวย ดอกก็สวย ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปไม่เป็นนะคะ สีเหลืองก็สวยค่ะ มายอมมาเยมมายอมมาเยมนะคะ สวยค่ะ โรงรถนะคะ อันนี้โรงรถค่ะ เห็นไหมคะดอกไม้ ก็จะออกงี้นะคะ สวย สวยงาม สวยมาก กำลังจะออกค่ะ ตุมตุม ตุมตุมนี่คือดอกนะคะ พวกดอกยังไม่ออกค่ะ แต่ให้อากาศดีอีกหน่อย นี่ เขาจะเป็นสี เขาเรียกสีอะไรคะ สีบานเย็นใช่ไหม ใช่ไหมคะ สีบานเย็น สวยมากค่ะ โอ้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  โอ้ย แดดส่องสวน เห็นไหมคะ อันนี้ดอกใหญ่นะคะเนี่ย เดี๋ยวให้รอให้ออก สวยค่ะ สวยสวย โอ้ยหนาว ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว เงียบเงียบค่ะ เงียบมาก ยิ่งอยู่ข้างนอกเมืองนะคะ อยู่นอกตัวเมืองนี่เงียบมาก เสาร์อาทิตย์หยุด คนหยุดอยู่บ้านกันนะคะ เงียบจริงค่ะ แต่ก็คิดถึงบ้านเรานะ ได้จ้าเดินข้างโน้น มาเข้าห้องนี้นะคะ ประตู ไปดูพริกกันดีกว่าค่ะ เพาะเม็ดพริกไว้นะคะ เอาไว้ลง เดือนหน้า ไม่แน่ก็กลางเดือนนี้อาจจะลงได้นะคะ สุดยอดเห็นมะขามไหมคะ เข้ามาค่ะแวบ นี่ต้นมะขามนะคะ <laughs> พอไว้ พอออกยอด <laughs> เด็ดใบอ่อนใส่อะไรอะใส่แกงเห็ดค่ะ นี่ค่ะ นี่ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่เบี้ยถั่วนะคะ เยอะเลยอะ เดี๋ยวก็จะได้เพาะนะคะ คิดว่าอีกไม่นาน อีกประมาณอาทิตย์ สุดยอดค่ะ สุดยอด พริกอยู่ข้างบนค่ะ พริกอยู่ข้างบนบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพริกก็ได้ค่ะ พริกอยู่บนบ้านนะคะ เอาไว้ดูคลิปหน้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้กับดอกไม้สวยๆนะคะ สวยไหมคะทุกคน สีสันสุดยอดค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ